มันปวดมากหัวเข่านี่มันแบบ ทรมานเจ็บเจ็บมากๆปวดหลังมันกำไม่ได้ไงเพราะถ้าให้มันกำได้เลยเนี่ยเบอร์หนึ่งนี่ไง
กินเบอร์หนึ่ง
กินอันนี้ปุ๊บหายไปเลยข้างหลังก็ไม่ปวดดีใจบอกร้องไห้แล้วนั้นบอกโอ้
ร้องไห้
ว่ายังไงเขาไม่ค่อย
แบบมันทรมานอ่ะมันทรมาน
ทรมาน
ทรมานเจ็บเจ็บมาก
โอ้
เมื่อบางทีเราก็มึนหัวด้วยนะบ้านหมุนเลยพอกินไปปุ๊บหายทันทีเลยมึนเบอร์หนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยพูดจริงร่างกายเราแข็งแรง
ครับ
มันดีมากๆเลย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ชื่อฟาติมะ เบ็ญยูโซบค่ะอายุ58หัวเข่าแล้วก็ข้างหลังด้วยเจ็บข้างหลังปวดหลังตลอดเลยน้องสาวนั่นแนะนำให้กินเนี่ยเบอร์หนึ่งนี่ไง
เลยนะ กินเบอร์หนึ่ง
แล้วก็มือขยับไม่ได้มันแข็งอันนี้ขยับได้เลยตอนนั้นขยับไม่ได้มันฝืดมันกำไม่ได้ไงเพราะถ้าให้มันกำได้เลย
ครับ
ก็
แล้วการทำได้เพราะกินเบอร์หนึ่งเนี่ยเหรอ
ใช่หัวเข่ามันเป็น กรุบกลับเลยลุกขึ้นปุ๊บปวดมากกลางคืนนอนไม่ได้มันเหมือนแบบคนปวดหัว
ปวด
ตุบตุบมันเตะเดินก็มันก็ได้ยินกรุบกรับกรุบกรับเลยสองข้างเลยมันได้ยิน
ครับ ครับ
เราทั้งก็กินอันนี้ปุ๊บหายไปเลยหายไปเลยข้างหลังก็ไม่ปวดไม่ปวดเลย
ไม่ปวดแล้วดีใจเลยดิ
ดีใจ <laughs> สารน้องสาวบอกดีใจบอกร้องไห้แล้วนั้นบอกโอ้ร้องเป็นคนร้องไห้เก่ง
ร้องไห้เลยเหรอ
เขาแบบว่ายังไงเขาไม่ค่อย
แบบมันทรมานอ่ะมันทรมาน
ทรมาน
ทรมานเจ็บเจ็บมาก
โอ้
แต่เราละหมาดนั่งแต่นี่ยืนสบายเลยลุกขึ้นยืนสบาย
ถึงได้บอกว่าโอเค
ถามน้องสาวดูสิ หนูร้องทุกคืนเลยบอกว่าทำไม
บอก
เบอร์หนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยพูดจริง เก่งบางทีเราก็มึนหัวด้วยนะบ้านหมุนเลยบอกกินไปปุ๊บ
เออเออ
ของชั่วนี่พูดจริงเลยเรื่องจริงหายทันทีเลยมึนนี่หายไม่เคยปวดแล้วหัวแบบไม่เคยมึนหัวเข่าทรมานเจ็บนี่มันกินเหมือนแบบเบาเลยอ่ะ
ครับ ทรมานมากเลยเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็
เดินไล่ไว
ขายของอยู่ร้าน
ขายของด้วย
ถึง
ใกล้ๆ
มันแข็งแรง
ก็ถึง
ก็โอเค
ของชั่วเลย
เออ แต่ก่อน
เบอร์หนึ่งของชั่วเลยพอกินไปปุ๊บ
ใช่เนี่ยมาเจอกันก็โอเค
เอ้ยทำไมมันเบานี่หยันบอกอุ้ยทำไมเดินไว
จริงแล้วก็ยัง
เราดึงส่งทีนี้ไปบ้านพี่ชายแล้วเอากลับมาอีกเอ๊ะทำไม
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าเขาอะ พูดไอ้นี่หรือเปล่าแล้วบอกจริงหรือเปล่าถามจริงๆ
จริงไม่โกหกเลย
ตอนแรก
ร่างกายเราแข็งแรงพูดจริงเอาพูดจริงนี่กำได้เหมือนแบบพี่จะไปถามทุกคนบอกเอ้ยทำไมเดินไวจริงเลยอะ
เออ
เออ
ไม่เดิน
บอกเดินไว
ระยะหนึ่งนะ
เพราะเราเคยเห็นเดินช้าๆอย่างเงี้ยนะ
ได้เราเดินช้านี่เดินไปถึง เมื่อกี้จะไปเปิดร้านพี่ให้พี่ชายฮะเขาบอกมาแล้วก็เลยเดินมากลับมาเลยสบายมันแบบมันนั่นน่ะมันเบา
อืม
แต่เราร้องไห้เราบอกเฮ้ยยัน
เขาลองมาเยอะไง
เรากินไปเรากินมาลองเยอะหลายๆอย่างเรากิน
เออทำไมไม่ลา
เดียวเลยหาเปิดหนังสือ
เนี่ยกินเกือบหมดแล้วเนี่ยนั่งกินอยู่คนเดียวกลางคืนตอนเช้าแล้ว
เหรอครับ
ไม่พักนี้ก็เลยให้เขากิน3
ก็ตอนนอนแล้วก็
มื้อ
ไปกินที่บ้านพี่ชายอยากให้คนกินนะพูดจริง
เนี่ย
มันดีมากๆเลยพูดจริงบางทีเราร้องไห้กลางคืนบอกเอ้ยทำไมต้องร้องไห้เลยว่ามันปวดมากหัวเข่านี่มันแบบ
ครับ
ทรมานเจ็บ
โอ้
เจ็บมากๆบางทีเรานั่งตรงนี้นั่งตรงนั้น เอาละบ้านเหมือนแบบหมุนติ้วเราต้องปิดตาแล้วมันเอาเปิดอีกมันหมุนอีก อันนี้เหมือนแบบไม่ลงมาเลยข้างล่างอยู่ข้างบนเลย น้องสาวก็ตะโกนบอกเป็นไรบอกยายเขาไม่ลงได้ไหมบอกบ้านมันหมุนแล้วมันไม่ไหวแล้วเรากินยานี่ปุ๊บลงมาปุ๊บอ๋อเหรอเราให้เลยทันทีหาย
เออเออ
พูดจริงแบบ